อ่ะสวัสดีเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 15 กันยายน 2567 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า ปัญหา ของการปลูก ผลไม้ในเชิงสวนเกษตรผสมผสาน อีกประเด็นหนึ่งปัญหาหนึ่งคืออะไรนะครับผม คือด้วยเหตุผมบ้านผม ปลูกสวนเกษตรผสมผสานในบ้านมันก็ไม่มีเขาเรียกหลากหลายของต้นไม้ใหญ่ไม้เล็กครับปนกัน คือเราไม่ได้ปลูกผู้เชิงเดี่ยวที่แบบฝรั่งก็คือฝรั่งเดียวล้วนๆแล้วก็เป็นไร่ฝรั่งอย่างเดียวไม่มีไม้ใหญ่เลยนะครับ คือถ้าไม้ใหญ่มันก็จะมีสัตว์ ที่เขา มาอาศัยอยู่ครับ เช่นกระรอกเช่นหนูอะไรเงี้ยเยอะมากมาย เพราะมันเป็นสวนใหญ่อ่ะเนี่ยสวนผมเป็นอย่างเงี้ย มีต้นไม้ใหญ่กระท้อนมีอะไรเงี้ยมากมายเลย แล้วฝรั่งก็ปลูก ฝรั่งด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะมีศัตรูมันครับ เดี๋ยวเพื่อพามาดูว่า ปัญหาของการปลูกฝรั่งนี่คืออีกหนึ่งปัญหานะ ของการปลูกฝรั่งในสวน ผสมแบบผมนี่นะ เนี่ยเพื่อนมาดูขนาดคอนะเพื่อนมันยังเข้าไปกัดกินเลยเนี่ย เพื่อนดูดิ เห็นไหมเพื่อน เนี่ย คืออะไร น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นหนูนะเพื่อนดูดิถุงอ่ะผมห่อถุงไว้ เขายัง ฝาเข้าไปกินได้เลยเนี่ย นี่ เพื่อนดูดิ เห็นไหม กัดถุงเข้าไปเลยอ่ะคือส่วนหนึ่งอ่ะคือพวกสัตว์อ่ะเขาจะรู้นะ ว่าผลไม้ไหน ที่มันแก่แล้วกินได้อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยมันรู้ว่า ไอ้ลูกเนี้ยมันแก่แล้วนะ กินได้นะเนี่ย เห็นปะ เนี่ยปัญหาคืออีกปัญหาหนึ่งเลยของการปลูกฝรั่งนะไม่ใช่ฝรั่งเดียวครับฝรั่งหรือผลไม้อื่นๆนะครับมะม่วงเนี่ย เหมือนกันครับมะม่วงมันก็กินอย่างเงี้ย นี่ห่อกันแมลงนะไม่ได้ห่อกัน พวกสัตว์พวกกระรอกพวกหนูนะเนี่ยปัญหาของคนทำสวน เกษตรผสมผสานนะไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไหมอย่างผมเป็นนะ คือไม่ใช่เพราะผลไม้ ฝรั่งอย่างเดียวมันมีมะม่วงมีอะไรเงี้ย มะพร้าวมันยังกินเลย ผมไม่แน่ใจว่าพวกมะพร้าวพวกอะไรเงี้ยมันที่เขากินเนี่ยมันเป็นกระรอกหรือแต่หรือว่าหนูแน่ แต่มันจะมีกินนะครับ เคยเห็นใน YouTube ครับที่สวนนนท์อ่ะสวนนนท์เฉพาะเน้นๆที่จังหวัดนนท์นะผมไม่รู้จังหวัดอื่นเป็นไหม ที่สวนนนท์อ่ะสวนพวก สวนตาก้านสวนเนี่ยเขาห่อทุเรียนอ่ะเขาใช้ เขาเหมือนเขาเรียกอะไร เป็นตะข่าย เหล็กอ่ะ เป็นตะข่ายสำหรับ อะไรที่เป็นลวดๆอะครับตะข่ายลวดๆอ่ะ เขาห่อทำห่อทุเรียนเลยอ่ะ เพื่อไม่ให้หนูหรือก็ลอกเข้าไปกินอ่ะ แต่นี่มันเป็นฝรั่งไงลูกมันเล็กเราก็ไม่ไหวหรอก แต่ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้คือเราก็ อย่างว่าสวนเกษตรผสมผสานนะครับคือเราก็อันไหนที่เราได้เราก็ เอาเท่าที่ได้ครับผม ก็ประมาณนี้ผมก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับคนทำเกษตรนะ ว่าปัญหา ที่เจอคืออะไรบ้างนะครับอันนี้คือ มาเจอก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่าปัญหาคือ นะ คือไม่กระรอกหรือไม่กระแตแล้วก็อะไรทุกอย่างนี่แหละที่มัน มากินของเรา คลิปนี้ก็มานี้ครับผมกับผมครับไดโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกันนะครับก็จะนำ สาระปัญหาข้อคิดดีๆมาฝากกันนะครับเป็นเพื่อเป็นแนวทางให้คนทำสวนนะครับผมคลิปนี้ก็มานี้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ